ว้าว เสียแจ็คจัดให้ อ่ะครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งครับ ช่วงเย็นๆนะพี่น้องนะ มาดูที่เท ที่ใหม่ครับของทีมงานหัวหน้าโจยนะครับ ไหวไหมว้า ว้า ว้า และช็อตเด็ดพอดีเลย ไม่ยอมครับเสียแจ็ค โอ้เอา โอ้ จำแล้วจำแล้ว โอ้มาถึงได้ช็อตเด็ดบุรีเลยครับ โอ้ไรสังกัดคันสีม่วงนะครับ โอ้ถึงกระโปกแล้วเด้นี่
ลบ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 แล้วลบแล้ว
ไหนบอกว่าตอนเย็นจะอารมณ์ดีไง
ตาย
รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงจมครั้งนี้ สายหัว <laughs> อารมณ์เสียหวยก็มาถูกเขาอารมณ์เสียบอกให้จมหมดแล้วตอนนี้ <laughs>
ไปไม่โดนหวยแล้วมั้งเนี่ย
นี่ครับ เอา โอ้ดูท่อเจ้าคือลั่นแท้ สุดยอดเลย เจ๊ตรงนี้กี่เที่ยวครับ โอเค อะไรของเขาก็ไม่รู้นะ ครับ ไหนบอกเมื่อวันนี้บอกหวยว่าอะไร
68
ถูกไหม
มันออก98เลข6กับหัว
เมียผมซื้อ88
โม ยายว่ายายบ่มัก อัน98ไม่เห็นแต่ยายบอกว่า81กับ68เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคิวยาย
รางวัลที่หนึ่งออกมาได้ไง95ตัว96ตัว95ตัว7ตัว1เนาะ9 9 9 9 9 7
มันเป็นความบังเอิญอันนี้โลกสวยเด้อ
ใครโลกสวย
ถ้าโลกไม่สวยอ่ะเอาไหมเอาโลกไม่สวยไหม
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง
เออโอเค
ไม่ต้องไม่ต้อง
ถ้าเอาแบบโลกไม่สวยจะจัดให้
ว่าจะรีบกลับมาดูว่าฟ้อนตอนเย็นเนี่ย
ป้อนกัน
<laughs> โอ้นี่ฮะ
ไม่เป็นไร ไม่ถูกก็กินเบียร์ได้
ใช่ไหม เฮ้ย ตะเย้ยนี่ โอ้ทีมงานขี้กระตึกมาครบเลยครับวันนี้ ไปไหนยิง โน่
เราอยู่กับไอ้ย่อยแล้วนี้
นี่ก็มาดูที่เท ที่ใหม่ครับ ขับโดยตะเยยนะ เทพบุตรฟันหลอ
เกียร์กินอะไรครับ
ยามเย็นครับ เพิ่งจะกลับมาจาก บุรีรัมย์ครับ มีหมาเอา ชอบแกล้งจริงๆอยู่ไหนก็ขับรถแกล้งเอง ฮะ
ไอ้ว่าให้เขาสายสี่แล้วมาเลยแต่ว่ามาถึงนี่คือหู
ถามไอ้อาม
ฮะ
ถามไอ้อาม
อ๋อ
เจอไอ้อามไปกี้เดี๋ย
ตอนแรกก็ว่าจะให้มานี่ย่านจำไม่ได้เลยบอกว่าหิ้งว่าให้มานี่เลยมาถึงสายสี่เลยนี่มานี่ใกล้ๆเลย แต่บ้านนายอยู่นี่ก็ลงสายสี่ก็ลงมานี่เลยนี่ข้าง ใกล้ แต่ย่านตัวมาบ่หูพวกนี้มันมาเฮีย
ว้าวพัง จะพังไม่พังวันนี้จะพังวันไหนตะเยยครับนี่ <laughs> ไม่รู้เอาอะไรมาด้วยนะพี่น้องนะ ตะเยยสกีรุด สกีรุดเด้ นี่ วางไว้ไม่ลงสกีรุดเลยเด้ หนูมาข้างหลัง รู้ว่า สกีรุด โอ้ นี่ครับ มาแล้วคันใหม่ เราจะตั้งชื่ออะไรดีครับ ยังไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรเลยนะ เสียเนตรครับ
โบกดูว่ารถจะแรงไหมถ้าโบกตรงนั้นรู้แน่เลย
รถคันนี้
โบกตรงนั้นรู้เลยนะว่ารถแรงหรือเปล่านะ
เน่เน่เน่ยืนอยู่เน่ยืนอยู่เน่ ยืนเน่เน่เน่อยู่เน่อยู่เน่ อยู่เน่อยู่เน่มาเน่มาเน่ มาเน่มาเน่ มาเน่ ว้า เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า โอ้ล้อลอยยกล้อเลยครับพี่น้องครับ งานนี้เจ้าโกฮะ ยกเลยยกเลย อ้าว เครื่อง175รวมเทอร์โบ210พอดี ใช่ไหมใช่ดีเนาะ
อะไร
มีเทอร์โบด้วยอ่ะมัน210พอดี เครื่อง JO อะไรวะ
เจ
JO 7E หรือ 8E เนี่ยจำไม่ได้แล้ว น่าจะ 7E
เออ น่าจะใช่7E นี่นะคะมาใหม่ เพิ่งคลอดมานะพี่น้องนะ
นี่ครับ ก็ออก
ยังไม่นานเลยนี่
หาพี่เนตรเครื่องเท่าไหร่เครื่อง175ใช่ไหม ว้า น่าเกลียดนี่ ดันดันดันฝาดำลงดำลงดำลง ผมจำไม่ได้แล้วเห็นเขาบอกว่าเครื่อง107อ่ะ มานี่ได้จอดสัตว์เด็ด2รอบเลยนะไป ไป ยอดยกเลยยกเลย ว้าเหม็นไหม ยางไอ้หนอ ฮะ
โอ้ยเท่าแก โอ้ยขับคันใหม่เลยนะ
พี่เนตรเครื่องเท่าไหร่นะเครื่อง175รวมเทอร์โบใช่ไหม
210รวมเทอร์โบ
ไม่เครื่องเดิม175รวมเทอร์โบ210พอดีถูก
เจอคูลเลอร์
7E
เนี่ยต้องเนี่ยทำช็อตเด่นให้มันต้อง
ฮะ
ถอยไปอีกถอยไปอีกเทนี้เต็มกระบะเลย
คนละกระป๋องคนละกระป๋องนะจัดชุดเลย
7E ใช่ไหม
ฮะ
7E ใช่ไหม 7E ครับ เครื่อง175รวมเทอร์โบครับ
ของไอ้น้องเอ็กซ์เราได้กาแฟแล้วไม่เป็นไรเนาะเราขอบคุณกาแฟเอ็กซ์นะ
ผม ไม่ผมซื้อมาให้แต่เช้าแล้วดิ
ฝากด้วย ฝากด้วยถ่ายให้ด้วย เนี่ยไม่ได้เลยนะเนี่ย
ไม่ได้เลยเหรอโอ้เขาจ้างลูกน้องกันหมดแล้ว
ผมไม่รู้แล้วเมื่อเช้านี้ผมจ่ายค่าถ่ายไปแล้ว <laughs> โอ้สนุกสนานอย่าไปซีเรียสนะพี่น้องนะ อยู่กับตาเย้ยนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เอกดำซิ่งให้ด้วยนะครับโอ้มารอบนี้ก็จม2คันเลยนะพี่น้องนะ มี คันสีม่วงแล้วก็ รถคันใหม่ของเสียเนตรไร้สังกัดนะจมหมดเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ